ยายแต่มันบอกว่าปลามันฉลาดเนาะครับ บ่ได้เรียนหนังสือก็ฉลาดเนาะปลาเนาะ <laughs> มันสิถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปเข้าสะดุ้งป๊าบเลยครับ มาแล้วยกอุ้ยกระโดดออกน่าน่าโอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนอีสานรักเกษตรทุกท่านครับผมครับวันนี้ผมก็ได้ พาท่านผู้ชมมาชมคุณยายแต่พันตึกสะดุ้งอีกคือเก่าครับผม ครับก่อนอื่นก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ เดี๋ยวเราไปยามทางยายแต่ก่อนครับอันดับแรกครับผม
ยาวพอดีแต่กับเพียง
ครับอันนี้อันนี้ยายแต่มาตั้งแต่จังโมงก็ เก้าโมงเนาะมามาประมาณเก้าโมงกว่าเนาะครับ
เก้าโมงกว่า
ไม่ <laughs> อันนี้คือปลาอยากแห่จังหน่อยเนาะครับเนาะ
ปลาเหีย
อืมวันนี้ก็สิได้ปลาดอกข้าวกับปลากระเดือดเนาะสะดุ้งอยู่นี่ครับปลาอยู่หั่นครับเดี๋ยวไปชมปลากันใกล้ๆครับ นี่ครับผม <laughs> นี่ ปลาอยู่ข้างๆสะดุ้งเลยครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นครับนี่ครับ ฝูงปลากระเดือดล้วนๆเลย นี่ครับ
มาใกล้สะดุ้ง
ผมมาไกลสะดุ้งมันมันมันหู้เนาะ
อืมมันน้ำมันไหลอยู่
นี่ครับ ปลาวนเวียนวนเวียนอยู่ข้างสะดุ้งแต่บ่เข้าสะดุ้งครับ นี่อันนี้ก็นี่คือได้ปลาน้อยเนาะ
ตัดน้อย
ปลาน้อย นี่
ปลากระเดิดมันหอดบกเขา
ฝูงปลาครับนี่ครับ <laughs> ฝูงปลาอยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับนี่ <laughs> นี่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นะครับ
มันบ่มาใกล้สะดุ้ง
แม่นเมื่อเลยครับนั่นนะครับฝูงยาวไปคุณนะ
มันรู้จักว่าสะดุ้งอยู่นี่มันก็บ่มาใกล้
นี่ครับนี่นี่นี่มันอยู่นี่ครับนี่นี่ นี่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 ฝูงปลากระเดิด เออยกขึ้นมาเออนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวเล็กๆน้อยๆ
ได้อยู่ ครับเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม
มันบ่เข้าสะดุ้งนี่นะมันอยู่ใกล้ๆนี่มันอยู่ อยู่หน้าผมแค่คืบเดียวนี่ <laughs> มันอยู่นี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ
มันหักบ่มาใกล้นะ
นี่มันอยู่นี่นี่นะนี่นะ ฝูงปลากระเดิดล้วนๆเลยครับเนี่ย นั่นนะครับ นี่มันเริ่มขยับเข้ามาแล้วขยับเข้ามาแล้ว แต่มันบ่เข้า
มาถึงว่าสะดุ้งมันก็ไปทางอื่นเลย
นี่อันนี้สะดุ้งอยู่นี่ ครับ ฝูงปลากระเดิดห่างจากสะดุ้งประมาณวาหนึ่ง นี่อันนี้ก็โอเคอยู่ได้อยู่นี่ครับถือว่าได้อยู่
อืม ฉันเห็นโตเพิ่นยังได้กายอยู่
ครับ นี่จะมีปลาดอกข้าวกับปลาไอ้ กระเดิดเนาะ
อืม
ปลาอยู่ใกล้ๆสะดุ้งเลยนี่ <laughs> สะดุ้งอยู่นี่ครับ <laughs> ปลาอยู่นี่ บ่เข้าครับนี่ ฉลาดเนาะ
ฉลาดกว่าคน
อืมฉลาดบ่มีปัญญาเอามันขึ้นมากินนะนี่นะ ได้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า บ่ได้ปานใดครับ
มันผสมกับมันนั่นนั่นเนาะ
ถ้าได้ ครับถ้าได้เป็นฝูงเป็นฝูงแบบตัวนี้ฮะเนาะนี่นะเนาะนะ กลุ่มปลากระเดือดระบบเข้าเนาะ
อืม
เข้าแต่ปลาน้อย
ปลาน้อยๆปลากระเดือดมันตลาดแล้ว
อืม หูจักความ นี่ก็เอากระปูกระปูมาล่อเนาะ
มาก็
อืมนี่โอ้กระปูมีแต่ตัวกล้ามใหญ่ๆเป็นแต่แซ่บแท้กล้ามกระปูนี่ฮะ
เอาไป
<laughs> ยกขึ้นมาแล้วครับยกมาแล้ว เออนี่ครับ ปลากระเดิด ปลากระเดิดกับปลาดอกข้าว
เอาบ่สิหักให้
มก บ่ครับ <laughs> บ่เป็นยังครับ นี่ครับดี เดี๋ยวไปป้อง เดี๋ยวเราไปตอนไปตอนปลากระเดือดตรงนั้นมาเข้าสะดุ้งยายแต่ครับ
จะไปทางไหน
ไปไปไป ไปไปเข้าสะดุ้งเข้าสะดุ้ง
มาหอดมันลบรถใดจักมันเป็นหยัง
เออ ไปฮอนห้าแล้วกลับเนาะ
อืม
ครับนั่นนั่นกับตัวนั้นกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับ
เอาแล้วเหรอครับ
อ่านั่นก็จะกำลังจะเข้าไปแล้วครับ นี่ครับสะดุ้งอยู่นี่ครับ สะดุ้งอยู่นี่ครับ ฝูงปลากระเดิดอยู่นี่ครับ อ้าวยกขึ้นมาแล้วครับ ยกขึ้นมาแล้วมีหรือบ่ครับ
นี่สองตัว
เออมีอยู่สองตัวปลากระเดิดสองตัวน้องนั้นจะเป็นปลากระเดิดสองตัวน้องนั้นจะเป็นปลาดอกข้าวครับ มายกมาแล้วครับยกขึ้นมาแล้วครับยกมาแล้ว ยกมาแล้ว
โอ้บัดนี้
โอ้บ่มีครับรอบนี้บ่มีครับเบิ่งรอบนี้บ่มี
บ่เห็นมันก็บ่ได้ยินได้
มีอยู่สี่ห้าตัวครับ รออย่าแต่ยกมาแล้วครับยกมาแล้วยกมาแล้ว ยกมาแล้ว โอ้นี่ได้อยู่ครับนี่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  ได้อยู่ได้อยู่ครับนี่ครับ
มาอยู่บัดนี้
ผมโอ้ไอ้สะดุ้งยาจ้าคนเอามือเลยเนาะไม่ท่านได้ยกเป็นหมู่แล้วเนี่ย <laughs> จะค่อยๆโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาทีละห้าตัวหกตัวครับ ยกมาแล้วครับยกมาแล้ว ยกมาแล้วยกมาแล้วยกมาแล้วโอ้นี่ปลาดอกข้าวครับ <laughs> ปลาดอกข้าวครับ นี่เป็นปลาดอกข้าวปลากระเดือดบ่เข้าเลยเนาะ
กระเดือดบุกเขามันรัก
อืมครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับผมสิบเอ็ดนาฬิกา
มันก็สลาด
ครับ ยกขึ้นมาแล้วครับ ปลาเริ่มฉลาดแล้วครับ นี่ครับ โอ
เอาแต่ปลามายิบมาย่อยอันนี้แหละ
้นี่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  ครับผมครับ ครับ แต่คนบอกว่าปลามันฉลาดเนาะครับ บ่ได้เรียนหนังสือก็ฉลาดเนาะปลาเนาะ <laughs> บ่ได้เรียนหนังสือก็ฉลาดบ่เข้าสะดุ้งเลยครับนี่ครับ นั่นครับเป็นฝูงเลยครับนี่เป็นร้อยครับ ครับผมท่านผู้ชมครับโทรศัพท์ผมเริ่มเครื่องร้อนครับผมอันนี้ก็คือสีได้ถ่ายตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมอีกครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงยี่สิบสามนาทีครับผมผมก็ได้ออกมาอีกรอบหนึ่งตอนช่วงบ่ายครับผมพอดียายแต่เพิ่นตึกตอนช่วงเช้านะเพิ่นเพิ่งเมื่อตอนเที่ยงนะครับผมตอนนี้ก็เห็น เอ่อ คุณยายคุณยายน้อยเพิ่นกำลังตึกผู้เดียวครับเดี๋ยวผมจะไปยามพาไปยามไอ้ กระติกเพิ่นครับผม ยามกัน นี่ครับอันนี้มาประมาณช่วงบ่ายโมงเนาะครับเนาะครับโอ้นะ ปลาดอกข้าวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนตอนมันตอนมันลอยเข้า ตอนมันลอยเข้าสะดุ้งเดี๋ยวผมถ่ายตอนมันลอยเข้าสะดุ้งครับ
เดี๋ยวๆกำลังเข้า
นี่นี่นี่ครับลอยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วนั่นนั่นนั่น มือถือตกน้ำซะเนาะ <laughs>
ตกหมกแม่คือบ่หลายเว้ย
อันนี้ครับผม <laughs> พอหลายแต่ว่าก็ได้อยู่ครับนะครับ
ตัวน้อย
ครับผม อันนั้นนั่นนั่นอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงซีเมนต์นะครับมันกำลังถอยหลังไปแล้วนะ ไหลถอยหลังไปแล้วนั่นนั่นนั่นไปแล้ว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 ยกนะครับนั่นเลย นั่นนี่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 นะครับ
ตัวน้อย
นะครับยก อันนั้น
ได้น้อย
อันนี้มาช่วงประมาณ ประมาณบ่ายโมงครับผมมาก็ประมาณบ่ายโมงยี่สิบ นี่เขาเนี่ย โอ้
เดี๋ยวๆเข้าเลยเด้
คำนี้นี่โอ้ไหลเข้า อันนั้นอันนั้นไหลเข้าโอ้เดี๋ยวไปแบกสะดุ้งกันนะผม อันนั้นนะโอ้ สุดยอดครับสุดยอด ปากท่อเลย ไหลมาตามน้ำ เดี๋ยวผมมองซอยว่ามันไหลถอยหลังมาหรือยัง สิถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังไปเข้าสะดุ้งป๊าบเลยครับ
อืมเข้าเข้า
นั่นนะ มูนี่ยังไง เอาแล้วยกเริ่มยกแล้ว นี
อืม่
หมูใหญ่เลยนี่เนี่ย หมูใหญ่เลย ไหลถอยหลังมาแล้ว ได้ยินว่าหมูน้อย สิบยี่สิบนั่นนะครับขนาดได้อยู่ได้อยู่สิบยี่สิบ หมูน้อย โอ้คันตึกเบิดมือนี่จากนี้ไปหาสี่โมงอะเนาะเขาเนาะ นี่
จักหน่อยข่อยก็ยาแล้ว
ครับสิได้อยู่เต็มถังอันนี้นะ
เจ็บ
อ๋อยุกดักหมดแล้วนี่ครับนี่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 
ฉันหยกชั้นของใครแน่
ได้ได้ทุกรอบ
เป็นอีกงาน
ครับ มาแล้วนี่โอ้ยนานานามา ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว ไหลมาตามน้ำแล้วนะ มาแล้วยกแล้วโอ้ยกระโดดออกน่าน่าน่าโอ้
อย่าง
โอ้ ไหลถอยหลังมาเห็นเห็น มาตั้งแต่บ่ายโมง ผมมาตอนช่วงบ่ายโมงยี่สิบแดดฮ้อนครับเนาะ
อืม
ฮ้อนจนแหมหลังเลยเนี่ย <laughs> นั่งตากแดดเนาะ
ฉันเสือแข่งคิด
มาแล้วมาแล้วโอ้นี่ฝูงใหญ่เลยเนี่ย นี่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 ฝูงนี่ฝูงนี่ ถอยไปถอยไปโอ้แบบยังยังสิลอยกลับอีกต่างหากเลยนะ นั่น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 โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด การบริการ พอตึกครับนี่
ตัวใหญ่เลย
ครับตัวใหญ่พร้อม พอตึกครับพอตึกแบบนี้ ตึกได้มือมือ นั่งตากแดดก็ได้ บ่ายโมงเนาะแดดกำลังฮ้อน <laughs> บ่ายโมงแดดกำลังฮ้อน ออกมาเบิ่งตึกสะดุ้ง <laughs> เดี๋ยวได้กัน ลอยถอยหลังมาแล้วนี่อ้าวนี่นะหมูนี่นะโอ้นะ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 
ยังไง
นะนะนะหมูใหญ่เติบอยู่นะ โอ้ยกขึ้นแล้วยกแล้ว อืม โอ้ มันมาเป็นฝูงเป็นฝูงเลยเนาะ นี่นะมาแล้วมาแล้วโอ้ ลอยกลับ <laughs> ถอยหลังถอยหลังไปแล้วลอยกลับ
เห็นบ้าง
ถอยหลังไปสิถอยไปอีกจะน้อยก็บ่ได้ เดินหน้ากลับ <laughs> ถอยหลังไปอีกจะน้อยก็เข้าสะดุ้งเลยบ่เดินหน้ากลับเสย
บ่ถึกสะดุ้ง
ยกแล้วยกแล้ว ยกมาแล้ว อื
น้อย
มได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
อืม
นี่หมูใหญ่เข้าแล้วครับนี่ นั่นนั่นนั่น โอ้ย <laughs> หมูใหญ่ ใหญ่เติบหมูใหญ่เติบ หมูใหญ่เติบครับ
เห็น
โอ้นี่มาแล้วครับนั่นนั่นนั่นโอ้หมูนี่มาแล้ว เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วยกแล้วครับ
อืมยังไง
<laughs> นั่นนะครับ เข้าเห็นเห็น ยามครั้งล่าสุดเวลาบ่ายโมง ห้าสิบหกนาที โอ้ได้หลายเลยเนาะเนี่ยเนาะ ทางห้อนตอนนี้ครับผมแหมลังขนาดครับตอนนี้
โอ้ย นุ่งเสื้อแขนสั้นเลยนะ
เราเสื้อแขนยาวก่อนบอกครับ
อืมคันเมื่อกับเมื่อเลยแล้วบัดนี้
โอ้ครับผมโอ้มาแล้วครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แจกเขาแล้วบอก
ครับเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว แม่งกายแล้วบ่
อะไร กายแล้วบอก
จัก <laughs> เห็นไหลลุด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 อ่ะเด
โอ้ย้
บ่กายครับบ่กาย
ผมไม่ได้เห็นเลยมันว่า
ผมเห็นแล้วเพราะว่าผมนั่งใกล้น้ำ <laughs> นั่งจอเลย
เดี๋ยวก็จอบเอาอยู่เนาะใช่
ครับ ครับแม่น แม่นครับ จะใกล้บ่ใกล้หน้าหูดังผมสิจุน้ำแล้วครับ <laughs> จอบ นั่ง นั่งใกล้จนหูดังสิจุน้ำแล้วครับเนี่ยนั่งจอบป่าซ้อย นั่งจอบอย่างใกล้เลยครับ <laughs> นี่มาแล้วครับมาแล้วครับนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ๆน้อย
นี่นี่ครับมาแล้วใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไป
สักครู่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 โอ้ยเสียดายเสียดาย <laughs> โอ้
ข้างนั้นบ่สิออก
ย ครับเสียดายขบวนจัดแล้วมันจะแล่นกายนี่ครับโอ้ยครับ
งูใหญ่
หมูใหญ่เลยนี่เมื่อกี้นี่ คันโบยกขยานยานเพิ่นเลย
เออเลย
ครับ เมื่อกี้นี่โอ้มาเห็นเห็นหมูใหญ่มาเลยเมื่อกี้นี่
เลย
คันโมยกขยานเพิ่นกายไปเบิดปัจจุบันได้ซ้ำ
เออ
<laughs> จำเป็นต้องยกครับ
คือสิมาอยู่หมู่ใหญ่
แม่นครับแม่น เพราะว่าโอกาสดีๆนี่มันบ่แม่นว่าสิมาง่ายๆ <laughs> ไหลเข้าไหลลุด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 เข้าเลยเมื่อกี้นี่นะ นี่มาแล้ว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 เริ่มมาแล้ว
น้อย
ครับหมูน้อย นั่นครับหมูน้อย
น้อย
ไม่หมูน้อยครับนี่หมูน้อย <laughs> หมูน้อย อืมบ่แม่นหมูใหญ่นำหลังมาบ่ <laughs> โอ้ยหมูใหญ่น้ำหลังมานี่
เขาแล้วบ่
นี่นี่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูใหญ่น้ำหลังมาฮานะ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  ยกเลย
ยกบ่
ครับ
ก็บ่เห็น
หมูใหญ่น้ำหลังมาโอ้ยกาย
อ้า กายเบิด
เมื่อกี้นี่ ไหลลุดๆๆๆน้ำหลังมันมา
มันมาก็มาเป็น
ครับ
กายเบิด
เพราะว่าไอ้มันยังบ่มันยังบ่สุดนะเพิ่นไหลลุดๆมามันยังบ่สุดหมู่เพิ่นนะ
หมู่หมู่เพิ่นยังบ่เบิด
ครับหมู่ยังบ่ทันหมดเลย ส่วนหน้าปฏิกายไปพุ่นก่อน นางรุ่นครับนางนางเบิ่งปลาซอย <laughs> นางเบิ่งปลาซอยฮะ เบิ่งจะใกล้บ่ใกล้ละ เบิดบ่เบิดแล้วบ่ โอ้เบิดแล้วก็ คือสิได้ตาวแล้วฮ้อนในบ่ายสองเลย <laughs> มาชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมอันนี้ก็คือมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้แม่เฒ่าน้อยเพิ่นมาตึกหนึ่งชั่วโมงครับผมมาประมาณบ่ายโมงผมมาประมาณบ่ายโมง
เขาแล้วเขาแล้ว
ยี่สิบเข้าแล้วบ่
หมู่น้อย
มาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว นั่น
ยังมันยัง
นะครับเข้าแล้วเข้าแล้ว ครับ นี่ครับผมถ้าเกิดว่า ตึกจากนี้ไปจนฮอดสี่โมงกันสิได้หลายกว่านี้ดีบดีสิเต็มทางหมดเลย <laughs> แต่ว่ามันฮ้อน
มันฮ้อน
ฮานะฮานะเข้าแล้วครับฮานะมาอีกแล้วนะมาอีกแล้ว
เอ้ย หมู่ยังบ่เบิดอันนี้
ครับแมงบุเมิดคราวนี้มาอีกแล้วเนี่ยยกเลย อ่านั่นน่ะโอ้ได้การได้การได้การ ครับ คันบ่ฮ้อนเถอะโบจิต ตึกอยู่ในนี้มันฮ้อนแห้มล้างบ่ไหว สิเป็นวินแดด
ฮ้อน แม่น เปิดไปเมื่อ
นี่ครับบ่ายสอง บ่ายสองมินิครับ
เมื่อบาทนั่นบาทนี่
ชั่วโมงกว่าแม่เนาะบัดบัดสิเมื่อมันคือถึกเนาะ <laughs> โอ้ปลาเนี่ยปลากระเดิดเอ้ยปลามัดบ่ปลามัดปลามัดโอ้สมพอปลาใหญ่ปลาน้อยเพิ่นบ่เข้าแล้วครับ
ปลามัด เออ
เพราะว่าปลาปลามัดเข้า
ปลาเจ้าที่
ครับหมู่ปลามัดมา ปลามัดบาง
โอ้ยแดดสะบัด
แปดเก้าตัวโอ้แดดฮ้อนครับ
อืม
<laughs> โอเค <laughs> ไปเมื่อตาวเถอะไม่เท่าเขา
เนี่ย
<laughs> เมื่อเถอะ
เออสิเมื่อสบาย
นี่ครับอันนี้ยามครั้งสุดท้ายครับนี่ครับ ไม่เท่าน้อยเพิ่นมาตึกผู้เดียวครับอย่าแต่เมื่อตอนว่างเที่ยงครับผมโอเคครับผม
แดด
นี่ได้หลายได้หลายอยู่ครับนี่ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอ่าผมก็ได้ไป ถ่ายบรรยากาศตึกสะดุ้งของแม่เฒ่าน้อยครับผมใกล้ๆเลยครับผม ครับแดดฮ้อนครับผมก็เลยสิพังกันกลับซะก่อนครับผมเพราะว่าบ่ไหวแสบหลังไปหมดแล้วครับผมเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ใส่เสื้อแขนสั้นมาครับผม ขอบคุณที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมครับผมบรรยากาศการตึกสะดุ้งในมื้อนี้ครับผมขอกราบขอบพระคุณครับผม